สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะ ตอนนี้เรายังอยู่ในเกมวีคแรกกันเลยฮะ แล้วก็มาเตรียมชมเกมนี้กันนะ เป็นการพบกันนะ ระหว่าง Juventus นะจะพบกับ Chelsea นะ วันนี้มาเล่นกันที่บ้านของ Juventus นะ ก็การแข่งขันของเรายังอยู่ในวีคแรกนะ ก็ติดตามกันไปยาวๆนะ สามสิบแปด วีคนะ กับการแข่งขันที่จัดกันเป็นลีกนะ รวบรวม ยี่สิบ ทีมแกร่งนะ ในปัจจุบันนี้นะ มาแข่งกันเป็นลีกกันนะ มาดูนะว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นแชมป์นะ แล้วก็จะมีตกชั้นด้วยนะ สี่ ทีมที่ต้องตกชั้นไปนะ แล้วก็มาโฟกัสกันที่คู่นี้ก่อนนะวันนี้ Juventus และ Chelsea
Con il numero undici
เชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์มากันได้นะ ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นนะ ทั้งคู่ก็เดินจับไม้จับมือกันเตรียมจะแข่งกันนะ มาดูในฝากฝั่งของ Juventus กันก่อนนะ ผู้เล่นเชสนี่ผู้รักษาประตูนะกองหลังมีเคียรินี่โบนุชีและเดลิตนะแดนกลางจัดมาเต็ม ห้า คนนะแรมซี่คอสตา กัวราโด ลาบิโอ อาตูนะดานาแน่นอนนะ Cristiano Ronaldo นะแล้วก็เปาโลดีบาล่านะ ทางฝั่ง Chelsea กันบ้างนะผู้รักษาประตูใช้เมนดี้นะ กองหลังมีอลอนโซ ซูมา ติโกซินวา เอสปิลิเควต้านะ กลางรับมีจอร์จินโญ่นะ แล้วก็กองเต้นะแดนกลางมีซีเอสนะ เมสันเมาท์ด้านหน้านะมีติโมแวร์เนอร์นะ พร้อมล่าตาข่ายแน่นอนเกมเริ่มต้นทันทีฮะ Juventus จะเริ่มต้นเคลียร์เปิดเกมไปก่อนนะ จะบุกจากซ้ายไปขวาทางหน้าจอกันเลยฮะบอลเป็นของ Juventus กันก่อนนะลาบิโอให้คอสตา สตาแตะมาแรมซี่ ให้อาตู เดลิตมาถึงกัวราโดเล่นกับดีบาร่าเปิดเข้ามาข้างในตรงนี้ ดีบาร่าเสียบอลนะ และเป็นเมนดี้ผู้รักษาประตูได้มาเล่นมาที่ซูมาตรงนี้โดนดักได้ฮะ Juventus แล้วก็เป็นทุ่มฮะของ Chelsea ฮะ ซีเอสฮะเล่นกับติโมแวร์เนอร์กลับมาที่ ซีเอส ติโมแวร์เนอร์ลำเลียงพาไปเอง แวร์เนอร์เข้ากลางที่ ซีเอส ซีเอส แล้วแตะตรงนี้เสียบอลให้ Juventus นะ เป็นบอลของ Chelsea ตอนนี้เล่นมากับ ซี เอส ไปถึงกองเต้
Vi ricordiamo che qualsiasi violazione delle regole dello stadio potrà essere
Well, as far as the hosts are concerned, we know they like to
ทีโมแวนเนอร์
perseguita.
press high when they can and try to win possession back swiftly. Lee, do you think it'll be that approach today?
Yes, Derek, I do. It's a brave way of playing. It's a physical way of playing as well.
ไคฮาแวร์ตไป ที่แอสปิลิเก ตา
Brave because you're committing a lot of men high up the pitch. Physical because all the players have to buy into it.
บอลของ Chelsea มาทางขวาตอนนี้แอสปิลิเกตากลับไปที่ฮาแวร์ต ฮาแวร์ตตรงนี้ติด Juventus บล็อกได้และเป็นโรนัลโดเอากระชากมาอย่างสวยงามรวดเร็วอะมาทางซ้าย Cristiano มาเองแล้ว CR7 มีหลอกนิดนึงอะยังไปได้ส่งมาถึงแรมซี่ทะลุมานี้คอสตายิงโอ้โหตรงนี้ติดเซฟเมนดี้แต่ก็น่าจะล้ำหน้าคอสตาจังหวะนี้ ก็ล้ำค่อนข้างเยอะคอสตา แรมซี่ฮะ หัวโดที่อาตู
Really good challenge. Timo Werner.
ทีโมแวนเนอร์ฮะ
Werner. Havertz. Effective challenge. Cuadrado.
หัวโดได้บอลมา
Arthur.
อาตูเล่นกับดีบาร่า
Dybala. Here's Ronaldo.
Cristiano Ronaldo เล่นกับแรมซี่
Ramsey.
เอาโรนัลโดมาถึงดีบาร่า
Dybala.
เวลาตอกส้นไปที่โรนัลโด โด
Good looking ball.
เปลี่ยนไปซ้ายที่คอสตา
Pressing high, and they have the ball again.
โรนัลโดถึงลูกนี้แตะมาที่แรมซี่เข้ากรอบเขตโทษยังไงฮะ แต่ว่าโดนแย่งไม่ได้ Chelsea แย่งบอลมา
Chelsea looking dangerous.
เมสันเมาส์ลุยลากมาทางริมเส้นซ้าย
Marcos Alonso.
ตอกส้นมาที่เมาส์
Teammates to play it to. Marcos Alonso. And the ball's gone. Rabiot.
ลาบิโอ
Cuadrado.
So a throw in to Chelsea.
เป็นบอลทุ่มมาของ Chelsea เกมผ่านพ้นไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะตอนนี้ยังคงศูนย์ศูนย์นะคู่นี้
Here's Mount. Thiago Silva. Perfectly positioned to take it away.
แต่ตรงนี้พลาดเสียบอลให้ Juventus นะโรนัลโดได้โรนัลโดได้บอลมา
Ramsey.
ดีบาร่าเอาลุยมาถึงแรมซี่ให้โกราโดโกราโดกลับไปที่อาตูตรงนี้โดนแย่งได้ซูมาและมาถึง ซี เอส ฮาแวร์ตถึงแวนเนอร์ ซี เอส นะไปต่อไม่มีใครขวางแล้วโยนสวยมาถึงตีโมแวนเนอร์เข้ากับยิงโอ้โหลูกนี้กรรมการก็ยกธงขัดขวางจังหวะนี้ไปก่อนนะตีโมแวนเนอร์ก็ล้ำโอ้โหล้ำขานิดเดียวอะปลายเท้าโยนขึ้นมา
Well, Derek, there's nothing between these two teams in terms of possession. Can someone take control of this game? Take
แล้วลุยมาต่อ Chelsea ฮาแวร์ตมาถึงกองเต้
goal soon.
เอสปิลิเควต้า
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in. See players waiting in the middle. Conte. Azpilicueta.
แล้วลูกนี้มาถึง ซี เอส แล้วแวนเนอร์จะจ่อโอ้โหเรียบร้อยฮะเอาจนได้ฮะ Chelsea ได้ไปก่อนแล้วฮะโดยนักเตะใหม่ไฟแรงสดๆร้อนๆเข้าเนี้ยตีโมแวนเนอร์ก็ยิงอย่างนี้เข้าไปก่อนเลยฮะ Chelsea บุกมานำ Juventus กันก่อนเลยฮะแตะมาแล้วก็ยิงเข้าไปลูกนี้ส่งลูกบอลตรงสู่ตะข่ายไปครับแลมพาร์ดได้เฮกันก่อนเลยฮะฝั่งทีมเยือนนะ
Secure this game.
สะใจครับนักเตะใหม่มาสดๆร้อนๆได้ยิงกันไปก่อนนะติโมแวนเนอร์นาทีที่สี่สิบสองหนึ่งศูนย์แล้ว Chelsea
Rabiot. Ramsey has it. Arthur.
Juventus ต้องเร่งมาก่อนนะแต่ว่าใกล้จะหมดครึ่งแรกนะเกมนี้ทดเจ็บเพิ่มเติมไปหนึ่งนาทีนะ ดีเวลายิงนี้ติดบล็อกนะ
Being pressed and pressed high.
แล้วตรงนี้โอ้โหก็ กรรมการเป่าจบครึ่งแรกกันไปก่อนนะ ยัง เป็นทาง Chelsea ทำไม่ดีฮะบุกมันนำ Juventus กันก่อนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยติโมเวเนอร์เขาคนนี้โอกาสยิงเพียงครั้งเดียวเป็นหนึ่งประตูเลยฮะก็เดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันต่อพักครึ่งกันสักครู่แป๊บนึงฮะ
Desire and a steely determination.
C'è un cambio nelle file della formazione di casa.
มาลุยกันต่อกับครึ่งเวลาหลังนะเกมนี้ Chelsea กับ Juventus นะ Chelsea นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะโดยติโมเวเนอร์ ในครึ่งแรก ก็ต้องมาดูกันต่อในครึ่งหลังนะว่า Juventus จะตีตื้นมาได้หรือไม่นะ หรือจะเป็น Chelsea ที่ปิดเกมไปได้แบบนี้นะ แต่เวลายังเหลืออีกทั้งครึ่งอะอะไรก็เกิดขึ้นได้มาลุ้นกันไป ยาวๆฮะ
Jorginho. Mount. Well, they're keeping their opponents moving and guessing. And Chelsea get the decision from the referee.
แล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ เมาส์พลิกไม่ได้ เมาส์พลิกมาแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้โอต้องโขกไปก่อนนะ
Clears his lines. Ramsey. Now Chiellini.
แล้วโยนยาวมาข้างหน้านี้เอาคอสตา น่าจะถึงโอเก็บทันนะไม่ออก คอสตามาต่อ คอสตามาถึง ลาบิโอ แล้วปาดมันนี่โหแต่ว่าไปเข้าเท้าเมนดี้แล้วเป็นบอลของ Chelsea ฮะ แล้วยาวมาแล้ว Chelsea แต่ว่า Juventus เก็บบอลได้
Cuadrado. Bonucci. Arthur has it. Ronaldo. Rabiot. Just showing good patience.
เป็นบอลของ Chelsea ฮะ
Attack, but now they've given the ball away.
ไคอาเบิร์ตอะ
Doing well to keep possession.
ยาวมาลูกนี้ถึงเอสปิลิเควตา
And a good-looking ball.
เปิดเข้ามาลูกนี้ก็โขกมาได้ Juventus
Comfortable piece of defending. And the attack looks promising.
กองเต้มาถึง
And a shocking pass, really.
เป็น Juventus ยาวหน้ามา แต่ก็เป็น Chelsea เก็บได้โอ้ Chelsea บุกมาต่อ ทีโมเวเนอร์ไหลให้ ซี เอส ชิงกันสวยงามแต่ก็โดนดักได้ฮะและ Juventus เก็บบอลมา
Successful intervention, winning the ball back.
เป็นฟรีคิกฮะของ Chelsea ฮะ ระยะไกลฮะก็น่าจะโยนขึ้นไปฮะ
C'è un cambio nelle file della formazione di casa. Lascia il campo
มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะของทางฝั่ง
con il numero sedici
Juventus เอากัวโดออกเลยฮะ
Juan Cuadrado. In campo con il numero quarantaquattro Dejan Kulusevski.
ก็คงต้องการ อย่างน้อยต้องได้ประตู ตีเสมอมาก่อนนะทางฝั่ง Juventus นะ แล้ว Chelsea เปิดเข้ามาตรงนี้โขกเข้าไปเด้งพื้นแต่ก็เด้งข้ามคานออกไปฮะ ลูกนี้ตั้งใจโขกเด้งพื้นนะ
Well, he knows they've missed a golden opportunity to extend the lead there, but they're still in the lead, not all doom and gloom.
บอลเลยล้น ข้ามคานไป เชสนี่จะเปิดขึ้นไปฮะ
Cristiano Ronaldo.
เป็นบอลของ Juventus Cristiano Cristiano กลับมาที่ลาบิโอ ยาวมาทันทีถึงคอสตาแต่น่าจะล้ำหน้าคอสตา กรรมการยกธงไปอีกครั้งฮะ เวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆฮะยังคงเป็นเช ลซีที่
C'è un cambio nelle file del Chelsea.
นำ Juventus อยู่หนึ่งศูนย์
Fuori
นะตอนนี้
con il numero cinque
กับการแข่งขัน พี พี
Jorginho.
Premier League สองพันยี่สิบเอ็ด นะ
Dentro con il numero diciassette
ใน เป็นวีคแรกนะ
Mateo Kovacic.
ส่งโควาซิชลงมาแทนจอร์กินโญ่ฮะทางฝั่ง Chelsea ลุยต่อว่า Chelsea กองเต้มาถึงตีโมแวนเนอร์ แวนเนอร์ข้ามมาให้ฮาแวต แวตปาดเข้าไป แต่ว่าเป็นบอลของ Juventus นะ คอสตาได้บอลมาไปที่เคียรินี่
Douglas Costa.
คอสตากระดกไปที่ลาบิโอ สวยฮะถึงแรมซี่ กลับไปที่อาตู เรือออกไหลยาวมาคอสตาเติมมาทางซ้ายเอาคอสตากระชากลากมา คอสตา ยังคงอยู่ริมเส้นซ้าย พยายามจะฝ่าไปแล้วได้เปิดนี้น่าจะติดฉลับออกหลังเอาจะได้ลุ้นเตะมุมอะทางฝั่ง Juventus นะ คิมซีเยสอะ โขกเด้งพื้นลูกนี้น่าเสียดายนะข้ามคานไปถ้าตรงกรอบน่าจะได้ลุ้นเหมือนกันนะ เชสตี้อาจจะบินไปปั่นไม่ทันนะ แก้เกมกันนะทางฝั่ง Juventus คงต้องเร่งเอาประตูตีเสมอไม่ได้เวลาหมดลงไปเรื่อยๆจริงๆอะแต่ก็ได้ลุ้นเตะมุมจังหวะนี้ เปิดเข้ามา เมนดี้มาชกได้ แต่คงเป็นบอลของ Juventus นะลาบิโอ โพนุชี เป็นบอลนะของ เป็นฟาวล์อะ Juventus จะได้ฟรีคิกนะโบนุชีประจำการ น่าจะเปิดเข้าไปข้างใน เปิดโอ้โหลูกนี้เหมือนจะยิงเลยหรือเปล่าวะแต่บอลก็ไปเข้ามือเมนดี้อะ เมนดี้เล่นมาที่ ซี เอส ซี เอส ไปที่เมสันเมาส์ หาเมสันเมาส์ลุยมาทางซ้าย กลับไปที่อลอนโซแตะให้ ซี เอส มาถึงโควาซิช ยังอยู่ที่ ซี เอส นะ Chelsea ครองบอลท้ายเกมนะอลอนโซ เลื้อยมาต่อเนื่องทางซ้ายยังคงไปต่ออลอนโซกลับมาที่โควาซิช โควาซิชให้อลอนโซ เมสันเมาส์ลุยมา โดนแย่งไปฮะ เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายแล้วของเกมนี้ ยังคงเป็น Chelsea นำ Juventus อยู่ หนึ่งศูนย์ นะ จบแบบนี้ Chelsea ก็จะคว้าสามแต้มประเดิมวีคแรกไปได้ก่อนเลยนะส่วน Juventus ก็น่าจะไร้แต้มอะ แต่เกมยังไม่จบอะ Juventus จะทำได้หรือไม่อะกับการได้สักแต้มอย่างน้อยแล้วเปิดมาตรงนี้ถึงคอสตาเข้ากรอบเขตโทษแล้วอะตอดกลับมาที่ลาบิโอ ลาบิโอเอาสวยจิ้มให้อาตู ตูเลื้อยเข้ากรอบตัวล็อกมาสวยแล้วให้โมราต้ามาถึง Cristiano โอ้โหยิงนี้ติดบล็อกน่าเสียดายอะแต่ยังไม่รอดปลอดภัยโรนัลโดมาหมดรถยิงนี่โอ้โหเรียบร้อยนะ Cristiano Ronaldo โอ้โหยิงแสกหน้าเมนดี้ยัดเสาแรกนำตีเสมอมันแล้วอะ โดยท่าดีใจประจำของเขาอะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะเกมนี้ Juventus ไล่ตีตื้นมาแล้วก็เวลายังเหลืออยู่นะไม่แน่นะว่า ผล บทสรุปของเกมนี้จะเป็นอย่างไรอะต้องมาดูกันให้จบเกมนะแต่ลูกนี้ Juventus ลุยมาได้ยิงหลายครั้งแล้วสุดท้ายได้เป็นโรนัลโดได้จบด้วยความเก๋า ด้วยประสบการณ์ กองหน้าระดับโลกแบบนี้ไม่มีพลาดนะยิงยัดแสกหน้าเมนดี้ยัดเสาแรก เรียบร้อยแลมพาร์ดก็ต้องถึงขั้นเซ็งกันหน่อยแล้ว ดันมาโดนในช่วง ท้ายเกมแบบนี้ Cristiano Ronaldo ฮะนาทีที่แปดสิบหกฮะทำให้ Juventus ไล่ตีตื้นมาเป็นหนึ่งเท่าของเกมนี้
E c'è il gol della squadra di casa
Chelsea เคลียร์มา
con il numero sette, Cristiano Ronaldo.
Chelsea ก็ อาจจะอยากได้สามแต้มคืนมาต้องเร่งมาช่วงท้ายเกม กองเต้ไปที่โควาซิช ฮาคิมซีเอส เลื้อยมา ทดเจ็บสามนาทีใกล้จะหมดเวลาแล้วเกมนี้ กองเต้ได้มา กองเต้ทิมให้ ทีโมเวเนอร์พลิกมา เวเนอร์มาที่ฮาเวตกลับไปที่เอสปีลิเควต้า ให้ฮาเวต แมตเปิดติดบล็อกลูกนี้ แล้วก็เป็น Juventus เอาบอลมาเก็บครอบครอง โอ้แล้วก็เวลาน่าจะหมดแล้ว กรรมการจะให้ถึงไหน Juventus เล่นมาคอสตาโยนยาวแล้วก็ไม่ทันแล้วกรรมการเป่า นกหวีดนะจบ เกมนี้ไปเพียงเท่านี้ทั้งคู่ Juventus และ Chelsea เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะก็เก็บกันไปฝั่งละหนึ่งคะแนนนะแชร์แต้มกันไปฮะ ตามนี้เกมนี้เดี๋ยวไปชมมันได้ทำประตูกันนะในช่วงท้ายสำหรับผมลำลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในแมตช์ต่อๆไปในโอกาสหน้าลำลากันไปก่อนเลยฮะสวัสดีครับ